ต่อไปเป็นการบันทึก อัตราค่าลดหย่อนต่างๆนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ เข้าไปที่ ข้อกำหนดระบบนะคะ เลือก เป็นแก้ไขข้อกำหนดค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีนะคะ จากนั้นเราจะเห็น หน้าต่าง การทำงานของระบบดังนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนกันที่ จากโจทย์นะคะ เปลี่ยนเงินกองทุนประกันสังคมค่ะ จาก 3% นะคะ ไม่เกิน 450 บาท เป็น 5% ค่ะ ไม่เกิน 750 บาทตามโจทย์นะคะ ช่อง 3% เราใส่เป็น 5 นะคะ แล้วก็ช่องไม่เกิน 450 ใส่เป็น 750 ค่ะ จากนั้นมา ที่อีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นเงินสมทบกองทุนประกันสังคมค่ะ เป็นครึ่งปีหลังนะคะ เปลี่ยนจาก 4% ไม่เกิน 600 เป็น 5% ไม่เกิน 750 เช่นกันค่ะ จากนั้นเรากด F10 เพื่อบันทึกนะคะ